ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมชูลูกอีสานนะครับ วันนี้ก็ขับรถมาตามเหลาไปกินข้าวครับ โอ้ ยังไม่ได้พัฒนาบ้านเลย โอ้ เราทำความสะอาดบ้านอยู่ครับ ดู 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 <laughs> นี่ครับ เราก็กวาดบ้านอยู่ครับ โอ้ แน่นอน แน่นอน กวาดให้สะอาดเลย นี่ สายๆ ก็ค่อยมากวาด กินข้าวเสร็จ ตามเราไปกินข้าวครับ เอาน้ำชามาก่อนไป โอ้ น้ำชา อยู่หน้ารถ <laughs> นี่ครับ เราก็อาศัยอยู่คนเดียว พี่น้องสามคน ได้ผัวเรียบร้อยคนหนึ่ง <laughs> พี่สาว อีกคนหนึ่งทำงานอยู่เมืองครับ อาหารเราครับ นี่ที่ทำกับข้าวของเรา ไม่ได้อยู่นานก็จะรกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาช่วยเราทำความสะอาดบ้านซะหน่อย เอ๊ะ อะไรนะ
เกี่ยวรินนะ
เฮ้ย เมื่อคืนกี่ทุ่มเรา เมื่อคืนกี่ทุ่ม
จำไม่ได้ จนลืมไปเนี่ย
โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
ลืมรองเท้ากับโทรศัพท์อยู่ด้วยครับ
เออ ให้ตายสิโรบิน
เอาดึงมากินอะไรกัน
นี่ก็ จะให้เราทำความสะอาดบ้านให้เสร็จนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะมีแขกมาหา นี่ <laughs> แขกมาเยือนบ้านเรา ผุหมดแล้วนี่ เนาะ ไม่ได้อยู่นานแล้ว ไม่มีใครดูแลครับ จะผุ ถ้าว่างๆ ก็จะพาน้องมันซื้อไอ้เหล็กมานะครับ เชื่อมมานี่เลย เอาเหล็กดีกว่าเนาะเรา ใส่เหล็กดีกว่าเนาะ เนาะ ซื้อเหล็กมา เหล็กกัมมันไนต์อ่ะ เชื่อมมานี่ ผุ นี่ก็ทำไว้หลายปีแล้วครับ อยู่คนเดียวเนาะ พี่น้องก็อย่างนี้นะครับ ไม่มีใครอยู่บ้านก็บ้านอาจจะรกหน่อย ดูครับ สวนหลังบ้านเราก็จะมีอะไรนะต้นอะไรเชอรี่วะ
ไหน
นู้นน่ะใช่ไหม
ใช่เหมือนบ้านพี่ตินอะ
เอออู้ดกมากเลย มีต้นเชอรี่ต้นมะม่วงครับสวนหลังบ้านเราครับ นี่ เยอะ อยากกินอะไรก็มีกินครับ ถ้าอยากกินก็ปลูกเอาเองครับ หลังบ้านมี
บ้านพี่ติน
<laughs> สวนหลังบ้านเนาะแล้วพี่ซื้อกาแฟมาให้เอง
เห็นแล้ว
ให้เงินเหลาน้อยไว้ใช้ครับ ไว้เยอะไม่ได้ครับ หมด แขกเยอะ <laughs>
เพื่อนกินหาง่าย
นี่ครับ บ้านผมก็มีประปาแล้วครับ แต่ไม่ใช้ครับ ก็ยังออกอยู่ปั๊ม นี่ครับ ข้างๆบ้านรกไปหมดเลยเม่นกระเม็ดนะโตรนี่เลยโตรโตรโตรแต่บางมาเลยตัวสีบายสัน
แกนั้น
แกสันไอ้ตายสิโรบิน โรบินจังอะไรเรียกต้นอะไรใบหนาดนะ
อืม
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเรา
ไหน
เนี่ยเหลืองๆเนี่ย
ต้นไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
บ้านเรานี่ถ้าทำความสะอาดแบบอยู่ทุกวันอ่ะน่าอยู่ครับ สบายอยู่สบาย มีต้นอะไรพุทราโอ้ต้นปรีงครับ ภาษาไทยเรียกว่า ต้นว่าน
ต้นว่า
ต้นว่า
นึกว่าต้นว่าอย่าง
<laughs> สวัสดีสโนนี่นะครับ ก็อยู่บ้านก็อย่างนี้นะครับ เงียบๆเงาๆ ถ้าอยู่ที่ทำงานก็เฮฮาเหมือนเดิม ถ้าเรามีครอบครัวมีเมียมีอะไรก็จะไม่เหงานะครับ เขาจะหยอกกันทั้งคืน นี่
พี่รู้ได้ไง
<laughs> หยอกหยอก
พี่รู้ได้ไง
รู้ดิสิ รู้ดิสิ
รู้สิเพราะพี่ก็มี
เราก็มีมอไซค์หนึ่งคันนะครับ อยู่ข้างในบ้าน ไม่ได้ซ่อมขี่หรอก ยางระเบิดบ่
จบไว้งั้นเลย
มันขับได้ไหม
ขับได้เนาะใช้ยางใช้อะไรมาขับได้ปกติถ้ามันไม่ค่อยมีใครขี่ก็เลยเนี่ยเดินเดินนี่แถวเดิม
หนาด
เทนูน้ำซูนตรงนี้นะ
ทนัน
อย่าพี่รู้ได้ไง
พี่เรียนมา โอ้ พี่เขยตื่นมาเปิดเครื่องเสียงแต่เช้าเลย ให้ตายสิโรบิน ต้นนี้นี่ ลูกอร่อยนะครับ ทำงานแล้ว โอ้ นี่ต้นนี้เก็บไว้ขายครับ ถ้ามันออกผลอะ อร่อยครับพี่น้อง <coughs> แซ่บอีหลี นี่นะครับ บรรยากาศบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับ ก็ฝากให้กำลังใจเราด้วย ใครที่หาเมียให้เราได้ก็หานะครับ นี่ <laughs> สำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านผม พาเราไปกินข้าวครับ ครับ สวัสดีครับ